สวัสดีค่ะ ชื่อเจี๊ยบนะคะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งค่ะ เป็นตัวผิวขาวนะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้เนี่ยจะเป็นคนหนึ่งนะคะที่ผิวค่อนข้างจะดำนะคะคล้ำเลยทีเดียวค่ะ แต่ว่าได้มาเจอตัว Gluta ตัวหนึ่งค่ะ ชื่อว่าตัวนี้เลยค่ะ Gluta Radiance นะคะ ที่ตัดใจทานตัวนี้เนี่ยไม่กล้ากิน Gluta ตามท้องตลาดค่ะ เพราะว่ากลัวผลข้างเคียงนะคะ แต่ตัดใจลองทานตัวนี้นะคะ ข้อแตกต่างเลยก็คือเม็ดนะคะ เม็ดของผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเม็ดสีม่วงนะคะ และมีกลิ่นองุ่น ซึ่งถ้าเป็นตามท้องตลาดเนี่ยจะเป็นแคปซูลสีขาวซึ่งจะไม่มีกลิ่นนะคะ ตัวนี้เนี่ยสกัดมาจากเม็ดองุ่น แล้วก็มีวิตามินซีด้วยนะคะ มีวิตามินต่างๆในกล่องเดียวเลยนะคะ วิธีการทานค่ะทานง่ายๆค่ะ ให้เรานะคะทานก่อนนอนหรือว่าตอนท้องว่างนะคะ และจะทานเนี่ยได้ประมาณกล่องกว่าๆแล้วค่ะทำให้จับเนี่ยเริ่มรู้สึกเลยค่ะ ก็คือทำให้ผิวเราเนี่ยเนียนขึ้นแล้วก็ผิวเนี่ยมันจะปรับสภาพผิวเท่าๆกันทุกส่วนเลยนะคะ แล้วก็เริ่มกระจ่างใสมากขึ้นค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะจะก็ต้องขอบคุณนะคะตัว Gluta Radiance ตัวนี้ด้วยค่ะ ที่เปลี่ยนจากคนธรรมดานะคะ ให้กลายเป็นนางฟ้าได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ